วันนี้จะพามาดูเรื่องของการผสมสีกันนะคะเรื่องของสีเนี่ยมันจะมีหลายแบบมากๆเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบสีผงนะคะ ที่ละลายในน้ำแล้วก็สีผงที่ละลายในน้ำมัน เดี๋ยวเราจะพามาดูวิธีการที่เราจะละลายในน้ำมันกันค่ะ ไปเลย
หลักการของการผสมสีก็คือเราจะใช้สีทั้งหมด 1 ส่วนต่อน้ำ2ส่วนนะคะ ตอนนี้นาต้องการที่จะทำสีเขียวซึ่งเป็นสีออกแนวสมุนไพร นาก็เลยจะใช้สีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีน้ำตาล ละลายลงไปที่น้ำมันค่ะ สี pigment เนี่ยจะเป็นสารที่มีคุณสมบัติในการดูดซับและสะท้อนแสงทำให้เกิดสีต่างๆ เราก็จะใช้ในงานผลิตสีหมึกพิมพ์พลาสติกหรือเครื่องสำอางนะคะ ซึ่ง pigment เนี่ยจะมี 2 ประเภทก็คือเป็น pigment ธรรมชาติที่ได้จากดินพืชและสัตว์ แล้วก็ pigment ที่เป็นสังเคราะห์ก็จะได้จากพวกไทเทเนียมไดออกไซด์ copper phthalocyanine นะคะ พอเราละลายเสร็จนะคะ เราก็จะเอามา heat ความร้อนนิดนึง เพราะบางครั้งสีอาจจะเกาะตัวเป็นเม็ดนะคะ หรือว่าไม่กระจายได้ดี เราก็ต้องเอามาใช้วิธีการ heat นะคะ อย่างที่เห็นในภาพเลย กลุ่มสี pigment นี่จะทนทานต่อแสงนะคะ ไม่ซีดจาง แล้วก็มีความคงทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดีมากค่ะ ก็แนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะทำในงานเทียน งานสบู่นะคะ หรือว่างานครีมก็ได้ เราละลายลงไปในน้ำมันนะคะ แล้วก็ลองทำดูได้เลยค่ะ ตอนนี้ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าสีออกมาค่อนข้างข้นดีนะคะ ละลายกันดีทีเดียว ถ้าเพื่อนๆสนใจข้อมูลที่มีประโยชน์แบบนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ
ตอนนี้เราก็ได้สีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้นะตอนแรกจะเป็นผงสีเหลืองแต่พอทำออกมานะคะ จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลย จะเอาไปทำเป็นสบู่ก็ได้นะคะ หรือจะไปผสมงานเครื่องสำอางก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าถามว่าสำหรับงานลิปเนี่ย ก็แนะนำให้เป็นพวกกลุ่ม food grade จะดีกว่า เพราะตัวนี้จะเป็น pigment เกี่ยวกับพวกงาน cosmetic ค่ะ